ทำเอาเฉียนเหิงโมโหสุด มีกลิ่นเหม็นจริงๆต้องให้คุณพูดเลยนะรีบล้างรีบล้างตรงนี้ก็ล้างด้วยสิตรงนี้ไม่ได้เรียนไม่ต้อง แต่เจ้านายตอนที่คุณพุ่งเข้ามาเมื่อกี้หล่อจริงๆ เขาเป็นทนายมือใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการเพิ่งได้รับคดีหย่าร้างของตงซานวันถัดมาก็ได้รับข่าวว่าตงซานเสียชีวิตเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่พลิกคว่ำเพราะบรรทุกเกินจนทับรถของเขาเฉียนเหิงแจ้งเฉิงเหยาว่าไม่สามารถดำเนินคดีต่อได้นอกเหนือจากช่วงฟ้องหย่าคดีจะสิ้นสุดเมื่อคู่กรณีเกิดอุบัติเหตุเฉียนเหิงชวนเฉิงเหยาไปร่วมงานรำลึกของเขาเพราะตงเฉียนเป็นลูกค้ารายแรกของเขาในอาชีพทนายตอนนั้นเขายังเป็นเพียงทนายมือใหม่ ไม่มีประสบการณ์และไม่โด่งดังแต่ตงซานยังคงเลือกที่จะเชื่อใจเขาเรื่องนี้ทำให้เฉียนเหิงจดจำไว้เสมอหลังจากร่วมงานรำลึกภรรยาของเขาได้ขอให้เฉียนเหิงอยู่ต่อเพื่อเล่าเรื่องราวชีวิตที่ยากลำบากของพวกเขาและหวังว่าพวกเขาจะไม่พูดเรื่องการหย่าร้างออกไป